มาแล้วคลิปนี้จะให้หนูยิ้มหนูแย้มทำน้ำยาบับเบิลแล้วก็ที่เป่าบับเบิลด้วยตัวเองนะคะ จะเป็นยังไงสำเร็จหรือเปล่ามาดูกันเลยแม่ปุ๋ยมีน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีถ้วยให้คนละสองถ้วยอาจจะทำคนละสองสูตรก็ได้นะคะ แล้วแต่คิดเองเลยค่ะ
เอาน้ำตาลมาทำอะไร
เอามาใส่ในน้ำยาบับเบิลเขาบอกว่าทำให้มันเหนียวหนืดข้น ส่วนอันนี้ เป็นที่รัดสายไฟนะคะ แม่ปุ๋ยเอามาไว้ให้ทำสำหรับที่เป่าบับเบิลค่ะ
แล้วหนังยาง
ใครชอบวงเล็กวงใหญ่อะไรก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ
แล้วหนังยางอะ
หนังยางไหนคะ หนังยางไม่ใช่ <laughs> หนังยางมันคือที่มัดน้ำตาลมา หนูยิ้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแปดปั๊ม
จะใส่ตักน้ำตาลก่อนนะ
ตักน้ำตาลก่อน หนึ่ง สอง
แย้มันจะพอมันจะคนได้เหรอ
สองนิดนิด
ใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสิบเอ็ดสิบสองคนเลยค่ะค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวฟุ้ง หืยของหนูแย้ม ขอดูหน่อยสิ ของหนูแย้มนะ
น้ำตาลเยอะไหม
น้ำเปล่ามาเพิ่มแล้วค่ะ หนึ่ง หนึ่ง
เป็นผสมที่มัน มันไม่เข้ากันอ่ะ มันแยกชั้นกัน
อุ้ยของหนูยิ้มเริ่มละลายละ ของหนูยิ้มเติมน้ำกี่อันเออกี่ช้อน
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนนะคะ
ยองเลย
หนูยิ้มเติมน้ำเพิ่มอีกหนึ่ง จะพอหรือยังคะ
แย้มลองก่อนแย้ม
ใครพอละใครพอ
แย้มอยากลอง
อ่ะของหนูแย้มพอแล้วนะคะอือหือสีแบบเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ วิธีการทำห่วงเป่าบับเบิ้ลนะคะก็ใช้ที่รัดสายไฟดึงมาอย่างนี้
เหนียว
ใช้จุ่มลงไปยกขึ้นหือ หนืดไปเปล่าหนืดไปเปล่า เป่าหรือยังอ่ะ
เปล่าแล้ว
เป่าแล้วเหรอ
เอา
ขยับเข้ามา
ลึก
โอ้โห ว้าว เป่าได้เป่าได้สูตรหนูแย้มเป่าได้อ่ะมาดูหนูยิ้มบ้างจุ่มไม่หมดต้องหักหน่อยงั้น
ๆมันจืด
อ่ะ อุ้ยลูกใหญ่เลยนะของหนูยิ้มอ่ะ เดี๋ยวให้ปุ๋ยต้องส่องตรงนี้ โอ้โห มันแตกน้ำตาลอาจจะน้อยไป
ต้องเติมน้ำตาล
พอน้ำตาลจะทำความหนืดนะคะ โอเค อ่ะคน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 
ของยังน้ำตาลเยอะไป ทำสูตรที่สองเลยนะ
มัน
มัน มันมันหนืดเกินไป
อ๋อมันหนืดเกินไปนะคะ
มันไม่ ก็ดูสิใส่น้ำตาลกี่ช้อนนั่นน่ะ เอาอันนี้แหละมาใส่อันนี้
เอาอันเก่ามาใช้นะคะ แล้วก็เราเติมน้ำเติมน้ำเหรอคะโอเคเติมน้ำ
นิดหน่อยยาล้างจานนิดหน่อย
น้ำยาล้างจาน สามปื๊ดใช่ไหมคะแล้วก็คนให้เข้ากัน ได้ยัง อุ้ยยังแตกอยู่นะคะ อาจจะต้องเติมน้ำตาลอีก
โอเค
นี่เติมน้ำตาลเพิ่มอีก อ่ะคนคนคนอ่ะดูเนื้อของ เป็นยังไงอะหนูแย้ม
ใส่น้ำเยอะๆนี่แหละดีละ
เหรอคะ
อ่า อืมเมื่อกี้ได้
แตกง่ายหรือเปล่าแตกใส่น้ำเยอะ
แตกง่ายนะ
ว้าว ของหนูยิ้ม มันแล้วแต่จังหวะด้วยเนาะหนูยิ้มเนาะ
อ่าฮะ
เติมน้ำอีกแม่ปุ๋ยว่าเติมน้ำอีก
กับน้ำ
อือหนูแย้มเอา
นี่ไงได้ทำสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งได้
โอ้ทำสูตรใหม่อีกแล้ว <laughs> ทำสูตรใหม่จากสูตรเก่าใช่ไหมคะ โอ้ยอ่ะหนูยิ้มหนูยิ้มยิ้มโชว์ No. หุย
ใส่น้ำยาล้างจานเยอะๆเว้ย ไม่เติมน้ำตาลนี่แหละ
<laughs> คือสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ใส่น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำเฉยๆแต่สูตรแรกนะคะใส่น้ำตาลลงไปด้วย ย้ำได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ ลองกลับไปใช้สูตร
เออลองกลับไปใช้สูตรที่หนึ่ง โอ้สูตรที่หนึ่งค่ะอุ้ย ทิ้งไว้สักแป๊บนึงอะ บับเบิ้ลมันมีความแบบแตกยากอะ เราแบบทิ้งไว้สักแป๊บนึงอะทิ้งน้ำยาตรงนี้นะทิ้งไว้สักแป๊บนึงบับเบิ้ลมีความแตกยาก เพราะเราใส่น้ำตาลลงไปไง ไปเราไปเล่นข้างนอกกันเถอะตอนนี้ซีซี่เลมอนไม่อยู่พอดีนะคะออกไปเดินเล่นค่ะอ่า
ไว้ตรงนี้
อ่ะใครจะลองก่อนอ่ะหนูแย้มสูตรหนูแย้มนะคะ อุ้ยอุ้ยหนูแย้มอุ้ยมันแตกยาก ว้าวหนูแย้มทำสำเร็จแล้ว
ทำใส่มั่วๆเลย
ใส่แบบว่าไปเรื่อยๆนะคะ
มันก็ได้เอง
มันแตกยากอะ ค่อยๆเมื่อกี้หนูแย้มทำยังไงอะ ค่อยๆเป่าใช่ไหม
มา
ไหนโอ้ยนี่ของหนูยิ้มนะ อุ้ยมันแตกยากจริง อุ้ย ว้าวทุกคนเอาสูตรไปใช้เลยนะแบบเนี้ย หนูยิ้มอันนี้เป็นสูตรแบบว่าน้ำยาล้างจานเฉยๆได้ได้ โอ้หนูแย้มรัวมากหนูแย้มทำไงอะของหนูแย้มรัวมากอะเฮ้ยหนูแย้มทำอะไรเมื่อกี้อะ แบบไม่ต้องเป่าเลยเหรอ
อ่าฮะ
เฮ้ย ทุกคน โอเค ว้าวอุ้ยหนูยิ้มเอาแบบที่เป่าอันใหญ่อะเป่าเลยยิ้มเป่าเลย อยากเห็นแบบสะบัดไม่ต้องเป่าก็ได้สะบัดเอาใช่ไหมนี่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 อุ้ยจู ว้าว เยอะมากมาก หนูแย้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยได้ หนูยิ้ม อุ้ยหนูยิ้ม เดี๋ยวดูของหนูยิ้มบ้างสูตรของหนูยิ้ม ไม่ได้อ่ะ เอาสูตรแบบน้ำยาล้างจานเฉยๆก่อน วาย
ให้ลมพัดนี่แหละดีสุดละมั้ง
อุ้ยออกหลายลูกเลยอ่ะ
นี่มีอยู่ด้วย
ลูกใหญ่มากหนูยิ้มวาย อุ้ย เราทำแบบสองอันติดกันอุ้ย โอ้โหโอ้โห เป่าต่ออีกหนูย้ำเป่าต่ออีกย้ำลำเป่าต่อ
ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วเหรอคะ อุ้ยโอ้ย เดิน
ปวดแขนละ
ได้ค่ะหนูย้ำของหนูย้ำเป็นสูตรยังไงบ้างคะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเป็นสูตรที่อันแรกอ่ะทำน้ำตาลนั่นน่ะ น้ำตาลสองช้อนอะไรนั่นน่ะ
ที่ใส่น้ำตาลเยอะๆนะคะ
แล้วก็รวมทั้งหมดนั่นเขาเอาเนี่ยแล้วก็
แล้วหนูย้ำก็เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำยาล้างจานไปเรื่อยๆลองเป่าดูจนกว่ามันจะได้
เอาน้ำตาลยาน้ำตาลเยอะๆนั่นน่ะสูตรน้ำตาลเยอะๆนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็บวกกับสูตรใหม่ก็คือสูตรใหม่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็สูตรน้ำตาลยาล้างจานอ่ะอ่าฮะ
เราลองผสมดูเนาะ
สูตรน้ำยาล้างจานอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ปั๊มน้ำยาล้างจานอะของแต่ละบ้านอะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องลองผสมดูนะคะ
สูตรน้ำตาล
พอหรือยังจะพอยัง โอ้ออกแบบรัวๆแล้วนะ เจ๋งอ่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองทำนะก็ลองไปทำตามเลยนะคะหาได้แบบง่ายๆเลย ใครไม่มีน้ำตาลก็เอาน้ำยาล้างจานก็ได้ผสมน้ำเอานะคะแล้วก็ส่วน ที่เป่าบับเบิ้ลอ่ะแม่ปุ๋ยใช้ที่รัดสายไฟ แบบนี้ หาได้ง่ายๆค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย